สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆวันนี้พุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ลุงมนมาแล้วค่ะ ขึ้นรถเตรียมจะส่งสินค้ากันตัวนี้คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านาซาใหม่ แล้วก็ผานไถนาซาใหม่ เรียกว่านาซาหลังซาเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะสำหรับพี่ช้างส้มคันนี้คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ อุปกรณ์ใหม่ สองชิ้น ปลายทางที่ปราสาทเมืองสุรินทร์นะคะ คุณพี่สุพลและครอบครัวไว้วางใจโอนจองสินค้าเอาไว้เมื่อช่วงสายๆวันนี้ และได้ฤกษ์งามยามดี รับสินค้าเข้าบ้านวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่สอบถามได้นะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ